ครับผมเดี๋ยวจะ เป็นทุเรียนตะกร้าเล็กรุ่นตะกร้าเล็กลงดินนะครับ เราจะลงไม่เยอะนะเราก็แค่ทำหลุมเล็กๆให้เขาแล้วเดี๋ยวก็เอาต้นมาวางได้เลย โอเค ตะกร้าเล็กทุกรุ่นนะครับจะมี cable tie ผูกตรงนี้อยู่4จุดนะครับ4มุมนะครับ1 2 3แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามนะครับเราแค่ตัดตัวนี้ก่อน ตัด cable tie ครับผม แล้วเราก็ดึง แผ่นเราจะสามารถดึงตัวนี้ออกได้เลยตรงก้นมันนะครับ รากนี้รุ่นนี้จะไม่มีรากขดแล้วนะครับเพราะเราแต่งรากมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรากของน้องพร้อมลงดินได้เลย เหมือนเดิมครับเราก็จะเริ่มเลือก ในส่วนของพื้นที่ที่มีด้านที่มีหน้าใบเยอะที่สุดไปทางทิศตะวันออกนะครับ ในที่นี้น่าจะเป็นด้านนี้นะครับเราก็จะหมุนให้ตรง หมุนให้ตรง ด้านทิศตะวันออกนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็วางนี่ครับผม นะครับ มันจะประมาณนี้นะจัดเราก็จัดต้นให้ตรงๆจัดลำต้นให้ตรง โอเคแล้วเราก็จะตัดตะกร้าขึ้นมานะครับ ตัดก่อน โอเค เรายังไม่ดึงออกทันทีเลยนะครับเราจะเอาดินมากบก่อนนะครับ จะดินมากบตรงข้างๆนี้นะครับ ในการที่เราจะเอาดินมากบนะครับเราจะกบแค่ประมาณแค่ครึ่งเดียวพอนะครับเราไม่จะหมดมาถึงตรงนี้นะครับ โดยที่สำคัญนะครับเราจะไม่เอาดินมากบด้านบนนี้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่รากอากาศจะเริ่มทำงานนะครับ เนี่ยครับ เราอยากให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยส่วนนี้จะเป็น รากของต้นกล้วยนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในโคนนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ปลูก ต้นกล้วยเนี่ยอยู่ในแปลงของสวนทุเรียนนะครับโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าเนาะก็ต้องระวังรากตัวนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญ ถ้าต้นกล้วยในแปลงของเพื่อนๆเนี่ย เคยมีประวัติที่เป็นโรคตายพลายนะครับหรือรากเน่าโคนเน่ามันชื่อตายพลายเนาะในภาษาของการปลูกต้นกล้วย โรคเนี้ย โรคตายพายเนี่ยเขาจะมีเชื้อราตัวเดียวที่จะเอามาติดกับต้นทุเรียนได้นะครับสามารถติดจากรากกล้วยตัวนี้เข้าไปที่รากต้นทุเรียนได้เวลาที่รากเขามาสัมผัสอยู่ด้วยกันเนาะ โดยเฉพาะ ตรงแปลงนี้นะครับเพื่อนๆต้องสังเกตนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ต้นกล้วยต้นไหนที่รากเนี่ยหากินอยู่ในระดับเดียวกับต้นกล้วยในที่นี้นะครับเป็นต้นสาเกนี่เนาะ ต้นสาเก รากเขาจะหากินในระดับเดียวกับต้นกล้วยนะครับในอนาคตเนี่ยก็น่าจะต้องได้เอารากเอาต้นนี้ออกเนาะเพราะว่ารากเขาเข้ามาอยู่ในโคนของต้นกล้วยที่เรารดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเลยเราจะดูไม่ออกเลยอันไหนเป็นต้นทุเรียนต้นสาเกนะครับเพราะรากเขานี่ มีความคล้ายกันอยู่พอสมควรนะครับโอเคครับเราใส่ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ อยากจะเพิ่มเติมให้เพื่อนๆหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกบางคนเนาะไม่สะดวกที่จะตัดตะกร้าตัวนี้เนาะอาจจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในจุดที่มาถึงตรงนี้นะครับสามารถปล่อยตะกร้าไว้แบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับอันนี้ จะมี2กรณีนะครับ กรณีที่เพื่อนเนี่ยสะดวกที่จะตัดออกตัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะตัดตะกร้าตัวนี้ออกสามารถปล่อยไว้แบบนี้ได้เลยถามว่าเอ้ยปล่อยไว้แล้วเป็นอะไรไหม เดี๋ยว สักระยะหนึ่งนะครับ ตะกร้าตัวนี้เป็นพลาสติกเนาะเขาจะถูกแดดแล้วเขาจะมีการผุมีการแตกย่อยสลายออกไปได้เองครับ1ปี2ปีเนาะ รากเขาจะเริ่มเดินออกมาจากตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพอตัวนี้มันเปื่อยมันแตกหักไปเนี่ยรากเขาจะออกมาเองนะครับตัวนี้นะครับทำได้2กรณีนะครับถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับเราจะไม่เอาดินกบขึ้นมาถึงปากตะกร้านี้เด็ดขาดนะครับ เราจะกบแค่ประมาณแค่ครึ่งเดียวนะครับแค่ครึ่งเดียวนะครับเพื่อนๆ แค่ครึ่งเดียวนะครับ ดึงออกได้เลยครับดึงตะกร้าออกได้เลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องตัดรากขดนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจากการรดน้ำจากอะไรไปเรื่อยนะครับดินตัวนี้ก็อาจจะมีการถูกชะล้างหน้าดินออกไปจะเห็นรากฝอยๆที่อยู่ตรงโคนทุเรียนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องเอาดินมาเติมใส่นะครับนี่คือรากอากาศของเขาที่อีกหน่อยเนี่ยเขาจะเดินอยู่ด้านบนแล้วก็ขยายขนาดรากเนี่ยใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูนะ ว่าเป็นรากแบบไหน นี่ครับ อีกหน่อยรดน้ำไปเรื่อยมันจะเจอรากแบบนี้นะฮะเนี่ยรากอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับรากตัวนี้เดี๋ยวจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับรากกล้วยครับเพื่อนๆนี่รากกล้วยไม่ใช่รากทุเรียนนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นไม้มันจะขึ้นมากวนรากทุเรียนเนาะ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราก็แค่จะเอาดินมาเติมนะครับ ตรงนี้กลบได้นิดหน่อยนะครับ เพื่อนเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ แต่เราจะไม่เอาเนื้อดินมากลบเขานะครับ อินทรีย์วัตถุเนี่ยเขาจะ คุมความชื้นให้หน้าดินตรงนี้เนาะ แล้วก็ไม่มันยังมีโพรงอากาศอยู่ตามเนื้อของตัววัสดุเนาะแต่ถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ยพอมันโดนรดน้ำไปเรื่อยมันจะจับตัวกันแน่นนะครับ แล้วมันจะปิดรากพวกนี้เนาะเราจะไม่ทำแบบนั้นโอเค เดี๋ยวเราจะมา ปรับปรุงตรงนี้ด้วยอีกนิดหน่อยนะครับ แต่เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสักพักหนึ่งรดไปเนี่ย ลักษณะของต้นทุเรียนจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเอาดินมากบนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการจบ วิธีการปลูกทุเรียนตะกร้ารุ่นเล็กนะครับ สองต้นนี้นะครับ วิธีการลงทุเรียนตะกร้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมขอสรุปง่ายๆก็คือว่า ทำได้ทั้งแบบแกะตะกร้าออกและไม่แกะตะกร้าออกนะครับ จุดใหญ่ใจความคือเราจะไม่เอาดินขึ้นมาถมถึงตรงนี้นะครับ ดินใหม่จะอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับรากตัวนี้เดี๋ยวเขาจะเดินออกมาเองนะครับ เดี๋ยวรากตัวนี้เดี๋ยวเขาจะเดินออกมาเอง โอเคเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ